ทาง Youpik นะครับเปิดโอกาสให้ร้านค้าบน Lazada นะครับสมัครมาเป็นร้านค้าบน Youpik ได้แล้ว สวัสดีครับผมพี่เฟรนเทน Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับช่องพี่เฟรนเทน Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับคลิปนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะครับเพื่อนๆที่เป็นผู้ขาย Lazada นะครับขออนุญาตพูดถึง Youpik สักหนึ่งคลิปนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนที่ขายอยู่บน Lazada นะฮะควรจะฟังนะฮะควรจะฟังคลิปนี้เลยนะฮะเนื่องจากว่านะครับวันนี้นะฮะวันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับทาง Youpik นะครับเปิดโอกาสให้ร้านค้าบน Lazada นะครับสมัครมาเป็นร้านค้าบน Youpik ได้แล้วอ่านะครับอันนี้เนี่ยนะครับมาใหม่ๆเลยนะฮะเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับที่เราเนี่ยนะครับร้านค้า Lazada ทั้งหลายเนี่ยครับจะได้มีโอกาสนะครับเพิ่มช่องทางในการขายมากขึ้นแต่นะครับมีข้อกำหนดอะไรบ้างข้อดียังไงนะครับข้อแตกต่างยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาหาสมาชิกไม่ได้มาหาตัวแทนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นคนแรกๆเลยที่นำ Youpik มาทำการประชาสัมพันธ์หรือว่าช่วยเขาโปรโมทนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังขายของอยู่บน Lazada ด้วยนะครับพอดีวันนี้เนี่ยนะครับผมได้ข้อมูลมาจากกลุ่ม Lazada Happy Selling นะฮะแล้วก็ได้มาจากทางทีมงานของ Youpik นะครับนั่นก็คือทาง Youpik เนี่ยเปิดโอกาสให้ร้านค้าบน Lazada นะครับที่มีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับสามารถสมัครนะครับแล้วเข้ามาเป็นร้านค้าบน Youpik ได้นะครับโดยวิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากเลยนะครับกดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจะเป็นการกรอกแบบฟอร์มนะครับเพื่อทำการยื่นเรื่องเข้าไปนะครับคราวนี้เนี่ยร้านค้าบน Lazada นะครับข้อดีเลยนะครับนั่นก็คือไม่ต้องลงสินค้าใหม่นะครับระบบของ Youpik จะดึงสินค้าจาก Lazada นะครับเข้ามาให้ที่ Youpik เลยนะครับข้อดีที่มากกว่านั้นนั่นก็คือนะครับเวลาที่คนนะครับเข้าไปดูสินค้าใน Youpik เนี่ยแล้วจะเจอสินค้าเราเนี่ยมันก็เหมือนเราได้ traffic ไกลๆนะครับเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับอ่ะ แต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับอยากจะสนใจเนี่ยกดเข้าไปเลยนะฮะนะครับซึ่งการขายบน Youpik เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่านะครับลงขายแล้วนะครับจะไม่เสียอะไรเลยไม่ใช่นะฮะทาง Youpik นะครับก็มีข้อกำหนดนะครับแล้วก็มีกติกานะครับที่จะให้ทางผู้ขายทุกคนเนี่ยนะครับรับทราบนะครับนั่นคือการเก็บค่าใช้จ่ายสามข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับนั่นก็คือจะมีในส่วนของนะครับค่าธรรมเนียมนะครับการขายบนเว็บไซต์นะครับ นะครับซึ่งทาง Youpik นะครับใช้ชื่อว่าค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับคราวนี้นะครับถ้าใครที่สมัครนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ผมอัดคลิปจนถึงไม่เกินวันที่นะครับสิบ สี่ สิงหาคมนะครับจะฟรีนะครับสามเดือนเลยนะครับจะฟรีค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มสามเดือนนะครับอันนี้คือข้อแรกที่ทาง Youpik เก็บนะครับค่าใช้จ่ายตัวที่สองนะครับตัวที่สองนะฮะค่าใช้จ่ายตัวที่สองนั่นก็คือค่าธรรมเนียมการชำระเงิน สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับตัวนี้เหมือนกับ Lazada เลยนะฮะก็คือขายได้ก็จะเก็บ สองเปอร์เซ็นต์ บวก แวต ก็จะเป็น สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไหมนะครับอ่ะต่อมาตัวที่สามที่ทาง Youpik จะเก็บนะครับนั่นคือค่าคอมมิชชั่นนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับซึ่งถ้าใครเปิดร้าน LazMall อยู่แล้วเนี่ยอันนี้จะโดนเก็บอยู่แล้วแต่ว่าร้านค้าทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่ชินเนาะว่าเอ้ยเคยขายมาฟรีทำไมมีค่าค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับอันนี้คือเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะเข้าไปขายเนี่ย นะครับผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะฮะร้านค้าที่ขายของกำไรไม่สูงกำไรน้อยนะครับอันนี้เนี่ยต้องคิดดีๆนะครับต้องคิดดีๆนะว่าจะว่าจะเอาสินค้าเราก็ไปขายเพราะว่ามีทั้งค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มแล้วก็เป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับรวมกันแล้วอยู่ประมาณ สิบสอง ถึงเกือบไม่เกิน สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับในการตั้งราคาขายเนาะนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาขายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรากดเข้ามาสมัครนะครับใส่ข้อมูลร้านค้านะครับร้านค้า Seller ไอ ดี เบอร์โทรชื่อผู้ขายนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับส่งข้อมูลไปจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันทางทีมงาน Youpik จะทำการแจ้งกลับว่าร้านค้าของเราเนี่ยสามารถเข้ามาขายได้ไหมนะครับซึ่งการสมัครเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องรอพิจารณานิดนึงนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับพอเข้ามาขายได้แล้วนะครับทาง Youpik แจ้งว่าสามารถที่จะเลือกได้นะว่าในร้านค้าของเราเนี่ยนะครับจะเปิดสินค้าตัวไหนเนี่ยให้ขึ้นมาขายบน Youpik นะครับคือสมมติว่าในร้านค้าเนี่ยมีสักประมาณหนึ่งร้อยสินค้าเราอาจจะเปิดสักยี่สิบก็ได้นะครับตัวที่เรามีกำไรแล้วเราสามารถ จะสร้างนะครับยอดขายได้นะครับตัวนั้นเนี่ยก็ลองดูเนาะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในช่วงที่เหมือนกับยอด Lazada เนี่ยดาวลงนะครับก็มีทาง Youpik เนี่ยฮะเข้ามานะครับช่วยค้าของ Lazada เนี่ยมีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถไปขายได้นะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสรุปอีกทีนะฮะสมัครฟรีนะครับสมัครเข้าไปแล้วนะครับต้องมีอ่า Seller ไอ ดี นะครับต้องเป็นร้านค้า Lazada ก่อนเป็น Seller ไอ ดี เป็นชื่อร้านนะครับอีเมลเบอร์โทรและชื่อผู้ขายคือชื่อเจ้าของร้านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทาง Youpik เขาก็จะถามว่าเวลาโอนเงินเนี่ยนะครับโอนพร้อม Lazada เนี่ยจะใช้บัญชีเดิมหรือแยกบัญชีใหม่เขาก็จะมีถามเหมือนกันนะครับต่อมานะครับพอเข้าไปแล้วนะครับจะมีค่าใช้จ่ายอยู่สามตัวนะครับนั่นก็คือตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มนะครับซึ่งสามเดือนแรกจะฟรีถ้าสมัครภายใน สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับตัวที่สองนะครับนั่นก็คือค่าธรรมเนียมนะครับการชำระเงิน สองเปอร์เซ็นต์ บวก แวต นะครับก็ประมาณ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Lazada เลยต่อมาตัวที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับอันนี้ก็ต้องตั้งราคาให้ดีเนาะเลือกสินค้าให้ดีด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้าเกิดร้านของผมเองเนี่ยนะครับมีโอกาสได้เข้าไปขายบน Youpik นะฮะซึ่งผมสมัครไปแล้วนะครับก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าการเปิดปิดสินค้าเรื่องยังไงแล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับอยากเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยนะครับสามารถกด subscribe ติดกระดิ่งติดตามช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยครับแล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับยังไงวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ